Record ของ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเจอกับวิชาคณิตศาสตร์ธุรกิจและบริการนะคะ รหัสวิชา 20000-1404 นะคะ 20,000-1404 อันนี้ก็จำรหัสวิชาให้ดีนะคะ แล้วก็ชื่อวิชาด้วยนะคะ เวลามาแก้มศหรือเวลามาแก้สูตรจะได้เขียนถูกต้องนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ มีอะไรบ้างเราต้องมารู้จักก่อนว่าวิชาเนี้ยมันคือวิชาอะไรเป็นคนละวิชากับเทอมหนึ่งเลยนะคะ เป็นวิชาคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวกับธุรกิจและการบริการ อันดับแรกนะคะ เรียนจะต้องรู้ก่อนว่า เอาคำอธิบายรายวิชามีอะไรบ้าง อันนี้หาได้จากไหนนะคะ ใครที่มีหนังสืออยู่กับมือก็เปิดไปเลยค่ะ มันจะอยู่หน้าแรกเลยนะคะ หน้าแรกๆเลย คำอธิบายรายวิชา หนูก็เปิดดูตามครูอะค่ะ จากนั้น ก็อ่านค่ะ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังค่ะ เขาบอกว่า วิชาเนี้ยต้องศึกษาแล้วก็ฝึกทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ เกี่ยวกับร้อยละ การตั้งราคาขาย การซื้อขายในระบบผ่อนชำระ ดอกเบี้ย อสมการ และความน่าจะเป็นนะคะ รวมถึงการเอาไปประยุกต์ใช้ในงานอาชีพด้านไหนบ้างนะคะ ก็หลักๆก็จะเป็นด้านของพาณิชยกรรม กับด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว อันนี้ก็จะเป็น วิชาที่เกี่ยวกับคณิตธุรกิจและบริการ อะไรบ้างที่ใช้เกี่ยวกับการธุรกิจและบริการก็จะเป็นพาณิชยกรรมกับการท่องเที่ยวอะไรพวกนี้นะคะ เป็นการบริการ เราก็จะเป็นเนื้อหาที่ เรียนน่าจะไม่เคยเจออยู่ประมาณ2เรื่องก็คือในเรื่องของการตั้งราคาขายกับการซื้อขายในระบบผ่อนชำระ อันนี้จะไม่เคยเรียนเลยตอนม.ต้นนะคะ แต่ว่าตัวร้อยละดอกเบี้ยสมการความน่าจะเป็นอันนี้เคยผ่านมาบ้างแล้วนะคะ ฉะนั้นวิชานี้ถือว่ายากไหม ยากในระดับหนึ่งนะในความรู้สึกครูก็คือวิชานี้ยากกว่าวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานอาชีพเยอะมากเลย ฉะนั้น ถามว่าแต่ การใช้ประโยชน์ครูว่าวิชานี้เหมาะกับนักเรียนมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาการตลาดคอมพิวเตอร์ หรือว่าบัญชี อันนี้จะเหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริง จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ จุดประสงค์ของครูเนี่ยจะมีอยู่แค่3ข้อ 1ก็คือนักเรียนต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่ครูพูดไปเมื่อกี้นี้ต้องมีความรู้ความเข้าใจ พอนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจแล้วเนี่ยจะเกิดทักษะกระบวนการคิดและแก้ปัญหานะคะ อันนี้นักเรียนจะต้องเกิด แล้วก็อันสุดท้ายคือพอนักเรียนมีความรู้มีทักษะ นักเรียนก็จะรู้สึกชอบที่จะเรียนรู้ ความชอบที่จะเรียนรู้ในเรื่องนั้นๆนะคือเจตคติและกิจนิสัยที่ดีในการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหานะคะ เจอสถานการณ์อะไรก็ตามนะ ใช้คณิตศาสตร์แก้ปัญหาได้ทั้งสิ้นเลย ถ้าเรา เพราะอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้คิดอย่างเป็นระบบแล้วการคิดอย่างเป็นระบบเนี่ยก็คือคณิตศาสตร์แล้วนะคะ เช่น step ที่1 ฉันจะต้องเข้าเรียนวิชาคณิตศาสตร์ step ที่2ฉันต้องจดในสิ่งที่สำคัญ step ที่3ฉันจะต้องเตรียมอะไรในคาบต่อไปนะคะอันนี้คือการคิดอย่างเป็นระบบแล้วก็มีความละเอียดรอบคอบในการปฏิบัติงานนะคะก็ดูว่าเราทำงานได้ละเอียดพอหรือยังนะคะบางทีเนี่ยการทำของนักเรียนอย่างเช่นทำแบบทดสอบบางครั้งนักเรียนอ่ะ ขาดความรอบคอบขาดการตรวจสอบนะคะนักเรียนก็อาจจะตอบผิดอย่างเงี้ยนะคะหรืออย่างครูขนาดครูยังมีความผิดพลาดได้เลยนะคะพิมพ์เลข6อย่างเงี้ยแต่มันชอบมีตัวแปรอื่นที่อยู่หน้าเลข6เนี่ยเช่นสระอุอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเรากดแป้นพิมพ์เนี่ยเปลี่ยนภาษามันจะเป็นสระอุใช่ไหมเลข6อ่ะแล้วมันอยู่ติดกันอย่างเงี้ยมันทำให้ตรวจข้อสอบปุ๊บข้อนี้ผิดหมดเลยอย่างนี้ก็มีนะคะฉะนั้น ก็ได้ฝึกในระดับหนึ่งนะคะ ต่อมาสมรรถนะสมรรถนะก็คือความสามารถคือ พอเราเรียนไปแล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะถ้าเราเรียนวิชานี้ไปแล้วเราต้องแก้ปัญหาได้แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ครูสอนไปทั้งหมดนะคะแล้วก็สามารถเอาความรู้ไปประยุกต์ใช้กับสาขางานของนักเรียนได้นักเรียนใช้ สอนสมมุติว่าจะไปต่อมหาวิทยาลัยในเรื่องของ นี่นะคะ สมมุตินักเรียนจะไปเกี่ยวกับวิศวะคอม ถ้าสมมตินักเรียนจะไปต่อเกี่ยวกับวิศวะคอมนักเรียนก็สามารถที่จะเอาเกี่ยวกับร้อยละไปใช้แก้ปัญหาได้นะคะหรือความน่าจะเป็นไปใช้ในการแก้ปัญหาได้อย่างง่ายๆเลยนะในชีวิตประจำวันเนี่ยวันนี้วันหวยออก เนี่ยครูซื้อหวยครูก็ใช้ความน่าจะเป็นนะนักเรียนนะครูก็ใช้ความน่าจะเป็นว่าเฮ้ย ถ้าเราซื้อเลขเนี้ยความน่าจะเป็นที่จะออกเยอะแค่ไหนถ้าเราเรียนรู้เรื่องนี้ไปปุ๊บ เราก็อาจจะมอง ในเรื่องของการทำนายหวยทำนายอะไรอย่างจะไปเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถที่จะใช้ความน่าจะเป็นในการ ที่จะคำนวณนะคะหาความเสี่ยงอย่างใครจะไปเล่นหุ้นอย่างเงี้ยความน่าจะเป็นก็สามารถช่วยได้นะคะฉะนั้น สำคัญมากนะวิชาคณิตศาสตร์ ต่อมาเนื้อหาเรียนอะไรบ้างนะคะจากจุดประสงค์แล้วก็สมรรถนะครูก็แตกเนื้อหาตามนี้นะคะอันแรกก็คือจะเรียนเรื่องร้อยละ สัปดาห์นี้จะเรียนเรื่องร้อยละกับสัปดาห์หน้าจบนะคะก็จะปิดจ็อบหน่วยที่1หน่วยที่2ก็คือการตั้งราคาขายอันนี้จะเป็นเรื่องใหม่ใหม่เอี่ยมเลยแกะกล่องเลยนะคะแล้วครูก็อาจจะยัง ไม่ได้คล่องมากนะอันนี้บอกเลยเพราะว่า คณิตศาสตร์เทอม2เนี่ยครูก็อาจจะไม่ได้เก่งมากเหมือนเทอม1เพราะว่ามันเป็นวิชาที่กึ่งกึ่งบัญชี เป็นคณิตบัญชีไปซะส่วนใหญ่นะคะก็เป็นวิชาใหม่ที่ครูเพิ่งสอนไปเมื่อปีที่แล้วเป็นปีแรกนะคะ ฉะนั้นก็ถ้าครูสอนผิดพลาดประการใดนักเรียนแชร์กันได้เราเรียนคณิตศาสตร์แบบการแชร์กันนะคะครูผิดนักเรียนแก้นักเรียนผิดครูแก้ไขเนี่ยนะคะคือการเรียนแล้วมันจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะต่อมาการซื้อขายในระบบผ่อนชำระอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาใหม่เหมือนกันนะคะครูก็ออกตัวไว้ก่อนว่าครูไม่ค่อยเก่งนะคะเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งจะสอบไปไม่กี่ปีนี่เองนะคะ แต่ก็จะพยายามอธิบายให้มันเก็ตที่สุดเข้าใจมากที่สุดแล้วนักเรียนเอาไปใช้ได้จริงๆนะคะจะพยายามเชื่อมโยงโจทย์ให้นักเรียนเห็นว่ามันเอาไปใช้ได้จริงนะคะอย่างการซื้อขายในระบบผ่อนชำระอย่างเงี้ยบางคนเวลาจะไปซื้อที่ดินในระบบผ่อนชำระหรืออะไรก็ตามนักเรียนจะต้องจ้างเซลล์ในการที่จะแบบมาคำนวณในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนู่นนี่นั่นนะคะถ้าเราทำเป็นเอาจริงอย่างครูไปซื้อบ้านนะครูไม่ต้องจ้างใครเลยครูทำเองหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการดีลกับธนาคารการคิดดอกเบี้ยการซื้อขายในระบบผ่อนชำระครูจะดีลทุกอย่างแล้วครูก็จะตรวจสอบรายละเอียดทุกเม็ดเลยนะคะว่าเขาคำนวณมาผิดไหมแล้วก็มีตรงจุดไหนที่เขาเก็บเราเกินจากส่วนที่เราคำนวณไว้ครูก็จะถามว่าเฮ้ยพี่400มาจากตรงไหนอะทำไมตอนหนูคิดมันไม่ได้ตามนี้ตามนี้เขาก็จะอธิบายเรานะคะเพราะบางทีก็ถูกโกงได้นะ ฉะนั้นก็ระวังนะคะเรียนรู้ไว้นะเอาไปใช้ ต่อมาไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยเคยเจอแล้วแต่ว่านักเรียนเจอแบบเบาๆอ่ะ แต่ที่จะเรียนเทอมเนี้ยคือดอกเบี้ยแบบจริงจังมากจะเป็นดอกเบี้ยทบต้นทบดอกดอกเบี้ยแบบ ดอกเบี้ยในระบบผ่อนชำระนะคะใครที่ชอบใช้บัตรเครดิตพ่อแม่ผู้ปกครองคนไหนที่อย่างครูมีบัตรเครดิตเยอะมากแต่ครูไม่เคยเสียดอกให้บัตรเครดิตเลยเอ๊ะแล้วมันทำยังไงเราถึงจะไม่เสียดอกเบี้ยให้เขาหรือถ้าเสียต้องเสียใน ราคาที่น้อยมากๆนะคะทำยังไงถ้านักเรียนคำนวณเป็นนักเรียนจะไม่เสียดอกเลยอย่างครูใช้ ไม่เคยเสียดอกเลยนะคะก็คือเขาจะตัดทุก45วันใช่ไหมแล้วเวลาเขาตัดเขาจะตัดเป็นรายวันนะคะดอกเบี้ยเขาจะเพิ่มเป็นวันเป็นวัน หรือดอกเบี้ยรายเดือนรายสัปดาห์เนี่ยเราสามารถที่จะคำนวณได้นะคะ ต่อไปสมการเรื่องนี้ ครูจะไม่ค่อยเน้นอาจจะผ่านๆแบบผ่านเบามากนะคะแตะนิดเดียวเราก็ไปเรื่องอื่นเลยเพราะว่าสมการเนี่ยค่ะ ไม่ค่อยเจอในชีวิตประจำวันเอาจริงไม่ค่อยเจอเลยนะคะเรื่องนี้ถ้าสมการยังเจออยู่แต่อสมการน้อยนะคะน้อยฉะนั้นครูจะไม่เน้นหน่วย5มากนะคะแต่ครูจะไปเน้นหน่วยความน่าจะเป็นเพราะจะเป็นหน่วยที่ครูเอาไปทำวิจัยนะคะทุกปีครูจะทำวิจัยเรื่องความน่าจะเป็นแล้วก็เป็นวิชาที่พอนักเรียนหลายคนได้ยินชื่อโหความน่าจะเป็นเรียนไปแล้วตอนม.3 โคตรยากเลยครู ครูก็จะไปสอนนักเรียนให้มันรู้สึกว่ามันง่ายแล้วเอาไปใช้ได้จริงด้วยนะคะอย่างเมื่อปีที่แล้วครูสอนพี่เขาโดยการที่ครูเอาภาพยนตร์มาให้พี่เขาดูแล้วครูก็แตก เรื่องที่ครูจะสอนนะคะอาจจะได้ดูภาพยนตร์อีกก็ได้ปีนี้นะคะปีก่อนนู้นเป็นการเรียนแบบ เรียนที่บ้านกลับมาทำงานที่โรงเรียนก็สนุกดีนะคะความน่าจะเป็นเนี่ยเป็นเรื่องที่จริงๆก็ยากแหละแต่เราทำให้มันสนุกได้นะคะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในหน่วยที่6นะคะก็ต้องดูว่าระยะเวลามีเท่าไหร่ เมื่อปีที่แล้วครูเอาเรื่องอะไรวะ อาชญากรปล้นโลกมาเปิดให้พี่เขาดูโอ้มันมากนะคะมันมากแล้วก็มาแตกเป็นเรื่องนะคะอย่างหยิบไพ่อย่างเงี้ย sample space คืออะไรโอ้มันค่ะมัน เรียนคณิตสนุกจะตายนะคะสนุกจนจะตายเลย เกณฑ์การให้คะแนนนะคะ เกณฑ์การให้คะแนนเนี่ย70 30 70ก็คือคะแนนเก็บอีก30คือสอบปลายภาค มีด้วยกันทั้งหมด4ครั้งครั้งหนึ่งก็คือจะเป็นคะแนนเก็บเนี่ยอย่างวันนี้ก็เริ่มมีคะแนนเก็บละ6คะแนนนะก็ว่าไปนะคะ ครั้งที่2คะแนนสอบกลางภาคอันนี้จะเป็น อันนี้เป็นตัววัดเลยว่าเราจะได้เกรด4หรือว่าเกรดอะไรอันนี้คือตัวใครตัวมันนะคะส่วนคะแนนเก็บอยากให้เก็บไปให้ได้มากที่สุดนะคะส่วนใหญ่คะแนนเก็บก็จะได้กัน20กันอะ แล้วก็มีคะแนนเก็บทั้งหมด2ครั้งเนี่ย40คะแนนเนี่ยครูอยากให้เก็บให้หมดนะคะให้หมด40คะแนนแล้วก็จะมีสอบปลายภาคอีก30คะแนน สอบปลายภาค30คะแนนเนี่ยถ้าเกิดว่าครูออกข้อสอบยากครูจะช่วยนักเรียนโดยการให้คะแนนเสริมเพิ่มไปแต่ถ้าครูออกข้อสอบง่ายถ้าปีไหนครูออกข้อสอบง่ายครูก็จะให้เพียวเลย30คะแนน ครูจะมีข้อที่เป็นโจทย์2ข้อให้คะแนนแบบนักเรียนฟรีๆเลยอะให้นักเรียนแตกแผ่นภาพต้นใบมาให้10คะแนนอย่างเงี้ยนะคะครูก็จะช่วยทุกปีนะให้คะแนนเหมือนสอบปลายภาคให้คะแนนฟรี10คะแนนนะคะฉะนั้นนักเรียนก็ไม่ต้องห่วงว่าถ้าฉันเข้าเรียนครบทุกคาบฉันตามงานครบแล้วฉันติดศูนย์อะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะได้เกรด3ขึ้นทุกคนนะคะเข้าเรียนทุกคาบส่งงานครบทุกครั้งอย่างเงี้ยต่อมานะคะอีก10คะแนนหายไปไหนนะคะเป็นคะแนนจิตพิสัยนะคะจิตพิสัย มีอะไรบ้างรับผิดชอบอันนี้10คะแนนครูจะแตกเป็น100คะแนนเต็มแล้วทุกคนวันนี้ที่เข้ามาเนี่ยคือได้100คะแนนแล้ว ฉะนั้นครูจะเอาคืนครูให้นักเรียนไปแล้ว100คะแนนครูก็จะหยิบคืนมาเรื่อยๆนะคะเมื่อไหร่เมื่อนักเรียนขาดความรับผิดชอบรับผิดชอบของครูดูจากอะไร รับผิดชอบของครูดูจากง่ายๆเลยเข้าเรียนเปล่า เข้าเรียนครบทุกคาบก็เอาไปดิ30เต็มไปเลยรับผิดชอบส่งงานครบหรือเปล่า ส่งงานครบขยันขยันเอาไปเลย20คะแนนฟรีๆต่อไปลอกการบ้านเพื่อนเปล่าเอาลอกบ้านกระปิดกระปอยเอาลอกบ้านกระปิดกระปอยก็ให้มันไป20นะคะก็เอาไปเลย แต่ถ้าแบบลอกทุกครั้งเลยทุกครั้งมาฉันรู้เลย เธอลอกกันมา2คนนี้ตลอดเลยนะแสดงว่าความซื่อสัตย์ไม่มีเลยนะก็อาจจะตัดคะแนนนะคะและสุดท้ายมีวินัยมีวินัยคืออะไรเข้าเรียนตรงเวลาเปล่าเข้าทุกครั้งก็จริงแหละแต่แบบ อาจจะแบบ ส่งงานไม่ตรงเวลาหรือเปล่าเฮ้ยหรือเข้าเรียนไม่ตรงเวลาหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะหักกลับมาเรื่อยๆนะคะครูก็จะหักครั้งละ3คะแนน4คะแนนก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ ต่อมาคะแนนทั้งหมดเนี่ยมันรวมกันมันจะได้100ใช่ป่ะ แต่ครูจะหารเฉลี่ยรวมให้ได้แค่10คะแนนนะคะเพื่อเอาไปรวมกับ90เมื่อกี้จะครบ100พอดีจริงๆตรงนี้คะแนนจิตพิสัยตรงนี้คือทุกคนนะได้เต็มอยู่แล้วแหละ10อะ แต่หนูจะให้ครูคืนมาเท่าไหร่แค่นั้นเองนะคะ เวลาเรียนอันนี้เวลาเรียนต้องทำความเข้าใจก่อนเรียนก่อนว่า เวลาเรียนทั้งหมดเนี่ย ในปพในเล่มนะคะเราจะเขียนทั้งหมด20สัปดาห์40คาบแต่ความเป็นจริงแล้วใช่ไหม ดูตารางสอนแล้วเฮ้ยครูมันไม่ใช่อ่ะมันเรียนคณิตต้อง3คาบต่อสัปดาห์อีกคาบหนึ่งครูเอาไปทำอะไร อีกคาบหนึ่งก็สอนนะคะ ก็จะเป็นสอนเพิ่มเติม ส่วนใหญ่จะเป็นสอนโอเน็ต เอ้ยไม่ใช่โอเน็ตสอนวีเน็ตนะคะ เพิ่มเติมเขาให้เพิ่มเติมไปเป็น3คาบนะคะ เรียนกับครูสนุกเนาะไม่ต้องเครียดนะคะ เรียน10คาบก็เรียนได้ต่อสัปดาห์จริงป่ะ สุธารัตน์จริงป่ะจริงนะคะ แต่เวลาเราเรียนจริงเนี่ย เราเรียนแค่18สัปดาห์เพราะอะไร เพราะมันจะมี2สัปดาห์ที่เป็นสัปดาห์สอบนะคะ ฉะนั้นชั่วโมงที่จะเรียนจาก40จะเหลือ36ครูก็จะเช็คตามในปพ36ชั่วโมง โดยที่ครูจะสุ่มวัน อย่างเช่นสัปดาห์นี้ครูเช็ควันสมมุติว่าเราเรียนจันทร์อังคารพุธใช่ไหม อาทิตย์นี้ครูสุ่มวันจันทร์กับวันอังคาร อาทิตย์ต่อมาครูสุ่มวันพุธกับวันพุธกับวันจันทร์อย่างเงี้ยแล้วแต่อารมณ์ครูนะคะครูก็จะกรอกไป เวลาเรียนมีผลกับอะไร เวลาเรียนมีผลกับคะแนนจิตวิสัย นะคะ คราวนี้ขาดได้เท่าไหร่ อันนี้ก็จะหลายคนก็จะถามป่วยจริงๆครูวันนี้ไม่ไหวเลยอะไรเงี้ย ขาดได้7ครั้งนะคะ7ครั้ง แต่ก็แนะนำว่าอย่าขาดดีกว่านะคะ เพราะว่ามันจะมีวันหยุดนะคะตะเลิกมีอะไรอีก ซึ่งพอชั่วโมงมันลดลงเนี่ย จำนวนวันที่ขาดก็จะน้อยลง นักเรียนอย่าไปยึดติดว่าต้อง7ครั้ง บางทีอาจจะเหลือแค่5ครั้ง หรือไม่ก็4ครั้งก็ได้นะคะ ขาดได้ 20% เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เอ๊ะครูคำนวณยังไง 20% ได้7ทำยังไงนะคะ จะเป็นเรื่องแรกที่เราเรียนก็คือเรื่องของร้อยละนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อตกลงในการเรียนอันนี้คือสำคัญมากๆนักเรียนต้องทำให้ได้นะคะ ข้อตกลงในการเรียนของครูเนี่ยครูขอนักเรียนแค่3ข้อเองนะคะ นักเรียนท่องให้ขึ้นใจเลยแล้วทำให้ได้นะคะ นักเรียนก็จะเรียนวิชาคณิตแบบประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วนักเรียนก็จะติดตัวไปจนตายเลยนะนิสัยแบบนี้นะคะ นิสัยอะไรของครูนะ นิสัยแรกก็คือเข้าก่อนออกทีหลัง เข้าก่อนก็คือเข้าก่อนครู แต่ว่าถ้าเรียนออนไลน์มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าก่อนครูถูกไหมอ่ะก็ไม่เป็นไร แต่อย่าเข้าหลังครู เกิน5นาที หมายความ5นาทีพอครูเช็คชื่อเสร็จปุ๊บ รอไปละครึ่งชั่วโมงเพิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ครึ่งชั่วโมงเพิ่งเข้ามาอันเนี้ยไม่ได้แหละผิดข้อตกลงเลยนะคะ ออกทีหลัง ถ้าอยู่ในห้องเรียนก็คือครูกำลังเก็บของเพื่อนสวัสดีครับ คุณครูเรียบร้อยแล้ว ก็คิดว่าออกได้แล้วเปิดประตูออกไปเลยเข้าห้องน้ำไปเล่นเจียวจ้าอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่มีมารยาทนะคะ เราต้องมีมารยาทกับคนที่แบบอายุมากกว่านะคะ หรือมีมารยาทกับเพื่อนก็ตามนะคะ เราก็ต้องออกทีหลังเขา ถ้านักเรียนคนไหนมีน้ำใจก็อาจจะเห็นครูเขาขนของเยอะอะไรเงี้ยหนูก็ไปช่วยครูค้าช่วยค่ะ เราก็จะกลายเป็นเด็กน่ารักสำหรับครูเขาในสายตาครูเขาอะไรเงี้ยนะคะ วิธีการนะ นักเรียนอาจจะไม่น่ารักในสายตาใครแต่ครูคนนี้เขาชอบหนูอ่านจะน่ารักในสายตาครูโบนะคะช่วยให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าครูขนของเยอะเดี๋ยวเปิดเทอมนักเรียนเจอครูนักเรียนก็จะรู้ว่าครูโบนี่ของจะเยอะไปไหนเนี่ยเด็กต้องเดินตามครูโบเป็นขบวนเลยนะคะเด็กปวชเราน่ารักนะคะ มีน้ำใจมากเลย แล้วก็ไปส่งครูโบทีก็ไปนั่งโม้กับครูโบบนชั้น3นะคะ แล้วก็ค่อยลงมาเรียนนะคะไม่ใช่ไม่ใช่นะ อันนี้ก็คือเรื่องแรกนะคะข้อตกลงแรกเข้าก่อนออกทีหลัง เวลาฟังห้ามพูด เอ้าครูทำไมฟังแล้วห้ามพูด เอ้าแกก็ฟัง คนเราฟังกับพูด ทำสองอย่างในเวลาเดียวกันมันก็ไม่รู้เรื่องถูกปะ ฉะนั้นเนี่ยอย่างเวลาครูพูดอยู่เนี่ย หนูอาจจะมีคำถามในใจแหละนะคะ พวดขึ้นมาเลยครูตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องมีมารยาทนะคะ เราต้องมีมารยาทครูสอนหลายครั้งแล้วนะ เราต้องมีมารยาทโดยการยกมือก่อนนะยกมือครูครับ ผมมีคำถามนะคะแล้วก็ถามครูเขา แต่ถ้าครูเขาไม่ตอบครูเขาทำแบบมองผ่านอะไรเงี้ย แสดงว่าเขากำลังดูอยู่ แต่คือเขาติดการพูดอยู่ เพราะว่าอย่างครูอะครูเป็นคนขี้ลืมนะ เวลาเด็กๆแบบขัดครูแป๊บเดียวคือครูลืมแล้วว่าไปถึงไหน นักเรียนรอดูจังหวะนะคะ แล้วก็โอกาส หรืออาจจะจดเลคเชอร์ไว้ สมมุติว่าตรงเนี้ยครูคำนวณผิดแหละ แต่ครูเขากำลังพูดอยู่ อันเนี้ยจำเป็นที่จะต้องยกมือรีบยกมือแล้วบอกครูครูครูผิดตรงนี้ เรารีบแก้ ถ้าเป็นในเรื่องของโจทย์ แต่ถ้าสงสัยเรื่องอื่น อย่างเช่น พรุ่งนี้ต้องเข้าเรียนกี่โมง เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับการเรียน อันเนี้ยรอเรียนจบคาบเราค่อยถาม โอเคไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นมารยาทพื้นฐานเนาะ เวลาฟังห้ามพูดเนาะ เพราะครูเป็นคนขี้ลืมนะคะ ลืมจริงๆนะคะ ว่าพูดถึงไหนแล้ว แต่บางคนก็แปลกๆนะคะบางคนแปลกๆก็ขุดเรื่องอื่นขึ้นมาเลย ครูกำลังสอนอยู่นะ ในห้องเรียนนะ แต่ห้องเรียนออนไลน์เนี่ยมันปิดไมค์กันหมดนะคะ ก็โอเคไม่มีปัญหา ถ้าเกิดใครจะถามก็คือให้กดยกมือนะมันจะมีปุ่มยกมือให้หนูนะคะ หนูก็กดยกมือก่อนแล้วเดี๋ยวครูก็จะส่องอ๋อไอคนนี้ยกมือ ครูก็จะเอ่ยชื่ออ้าวหนูว่าไงลูกอะไรอย่างนี้นะคะ ข้อตกลงข้อสุดท้าย อันนี้สำคัญมากสำหรับครูนะครูซีเรียสมากเรื่องเนี้ย ถ้าไม่สุดห้ามขอ หนูลองจินตนาการตามครูนะ ครูเข้ามาสอน 40 นาที กว่าจะเช็คชื่อเรียนก็ 5 นาทีเหลือ 35 นาที กว่าจะสอบอีก สอบนี่อ่ะเต็มที่ 15 นาที เหลือเวลาเรียน 20 นาที ปรากฏว่านักเรียนครูคะขออนุญาตไปดื่มน้ำค่ะ ครูคะขออนุญาตไปปัสสาวะค่ะ จะได้เรียนไหมคะ ไม่ได้เรียนนะคะ ฉะนั้นนักเรียนต้องฝึกวินัยในตัวเอง โดยการที่ถ้าสมมุติว่าครูคาบก่อนหน้าครูเขาปล่อยเร็วหนูไปจัดการตัวเองให้เรียบร้อย น้ำเนิ้มเขาอนุญาตให้เอามากินในห้องได้น้ำเปล่านะไม่ใช่น้ำเป๊ปซี่เด้อบอกครูอนุญาตให้เอาน้ำมากินในห้องได้กินน้ำเป๊ปซี่อย่างเงี้ยมันก็น่าเกลียดนะหรือครูสอนอยู่อย่างเงี้ยหยิบน้ำขึ้นมาดูดฟืดอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีมารยาทไหม นะคะ หรือแบบปวดปัสสาวะมากเลยครูอั้นไม่ไหวแล้วครูมันไม่ได้จริงๆนะครูหรือแม้ก็ปวดอุจจาระมันไม่ได้จริงๆอะครูมันปวดมากๆแล้วนะตอนนี้ บอกครูนะคะ ยกมือก่อนนะเพราะเดี๋ยวครูไม่รู้นะเดี๋ยวโดนครูว่านะ ยกมือปุ๊บครูก็เอามีอะไรลูกครูครับผมไม่ไหวจริงๆครับผมไม่ไหวแล้วครูพูดคำเดียวพอครูจะรู้เรื่องเลยอ๋อหนูปวดขี้นะคะอ่ะครูก็จะบอกว่านักเรียนไปเลยนะคะอะไรอย่างนี้นะแล้วหนูก็ไม่ต้องปล่อยกลิ่นให้เพื่อนนะคะเพื่อครูเชื่อนะคะว่าหนูสุดแล้วจริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้อตกลง3ข้อในการเรียนเนี้ย มันคือมารยาทพื้นฐานเอาไหมว่ามารยาทพื้นฐานในการที่เราจะอยู่ในสังคมส่วนใหญ่แล้วก็ส่วนรวม แล้วครูก็มีประสบการณ์จะเล่าให้ฟังนะคะประสบการณ์ตรงเลยนะ คือตอนเรียนมหาลัยเนี่ยครูจะต้องเรียนวิชาหนึ่ง3 คาบติด ผลปรากฏว่าพี่อ่ะเขากลัวอาจารย์มากอาจารย์คนนี้เป็นอาจารย์ที่โคตรเนี้ยบอะเนี้ยบมากแบบว่าคือใครจะเรียนกับเขาอ่ะคุณต้องไปเข้าห้องน้ำคุณต้องไปดื่มน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าครูอ่ะครูก็ไม่รู้ใช่ป่ะกิตติศักดิ์ของเขาอ่ะครูก็หยิบขวดน้ำขึ้นมาเว้ยก็3 ชั่วโมงอ่ะแกก็หิวน้ำไหมอ่ะเปิดขวดน้ำแกกเท่านั้นแหละเธอเอ้ยสายตาทั้งห้องอะแบบได้ยินแต่เสียงแอร์แล้วก็เสียงอาจารย์คนนั้นอะแล้วก็แบบเขามองมาที่เราอะแล้วคนเรียนเป็นร้อยอะแบบอาจารย์เขาสอนเยอะใช่ไหมโหแล้วแบบ นั่นแหละประสบการณ์ชีวิตเลยต่อไปนี้ฉันจะไม่กินน้ำในคาบเขา พี่รุ่นพี่ครูเขาเรียนร่วมใช่ไหม ฉี่ราดในห้องเรียนจ้าไม่กล้าขออนุญาตอาจารย์ขนาดแบบว่าไม่ไหวแล้วก็ไม่กล้าคือเนี่ยเป็นประสบการณ์ในชีวิตนะคะที่ครูก็อยากจะให้นักเรียนฝึกไว้ฝึกในเรื่องของระเบียบวินัยในการเข้าห้องน้ำการดื่มน้ำเอาให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าเรานักเรียนไปเรียนมหาลัยหรือนักเรียนไปทำงานบริษัทนู่นนี่นั่นนะคะเรียนก็จะได้มีวินัยในตัวเองการสร้างวินัยในตัวเองในการเข้าห้องน้ำสร้างได้นะ หลายคนบอกว่าครูทำไม่ได้หรอกทำได้นะอย่างครูนะคะต้องเข้าห้องน้ำต้องถ่ายตอนเวลา 5:00 นของทุกวันครูก็จะทำได้มันจะเป็นอัตโนมัติเลยนะคะร่างกายเราอย่างเช่นเรียนไปอ่ะ2 คาบต้องเข้าห้องน้ำ1 คาบมันก็จะทำได้นะคะทำได้ เวลาเรียนที่โรงเรียนนะคะ คาบมันจะต่อกันนักเรียนก็พยายามดูว่าอาจารย์คนนี้อย่างคนนี้เขาไม่ซีเรียสในเรื่องของการเข้าห้องน้ำก็อาจจะขอทั้งห้องเลยนะแบบครูคะขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ ก็ไปกันทั้งห้องเลยนะคะหรือถ้าอาจารย์บอกว่าให้ไปทีละคนโอเคหนูก็ไปทีละคนนะคะแต่ก็ไม่ได้บอกว่า ให้อั้นไว้นะไม่ดีนะคะการอั้นไม่ดีนะมันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพแต่ว่าก็คือ ให้ฝึกวินัยในตัวเองนะคะดื่มน้ำก็ได้นะคะไม่มีปัญหา ก็ดูจังหวะแล้วกันนะไม่ใช่คุณครูเขาแบบ สอนอยู่ทั้งห้องอะไรอย่างนี้ดูดน้ำก็เสียงดังอะไรอย่างนี้ก็น่าเกลียดนะคะเราก็พยายามให้เกียรติครูผู้สอนด้วยเพราะว่าเราเป็นเด็กที่โตแล้วนะครูส่วนใหญ่ที่นี่จะมองว่าพวกหนูโตแล้วนะคะโตแล้วแหละนะคะต้อง16 17แล้วเอาจริงก็ เป็นครึ่งทางของวิทยาลัยแล้วนะคะเพราะว่าเราเรียนต่อปวช.ปุ๊บบางมหาลัยสามารถไปต่อ2 ปีเพื่อจบมหาวิทยาลัยได้อะไรอย่างนี้นะคะฉะนั้นครูเขาจะมองในสายตาครูเขาคือหนูโตแล้ว เขาก็จะไม่มาพูดเรื่องนี้แต่ครูพูดในฐานะคือครูเป็นครูประจำชั้นอันนี้ครูก็สอนไว้ในเรื่องของมารยาทพื้นฐานเฉยๆนะคะ โอเคเนาะ มันหมดกี่โมงวะ โอเคต่อไปสุดท้ายแล้วนะคะ ใครที่มีอะไรสงสัยอยากจะถามครูไม่เก็ตตรงไหนนะคะในเรื่องของคะแนนจุดประสงค์นู่นนี่นั่นมีไหมคะ มีไหมเอ่ย หรือสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการมาโรงเรียนอะไรอย่างนี้มีไหม นะคะ เราต้องเลิกกันตอน 3:50นี่ยังไม่ถึงเลย มีไหมเอ่ย ไม่มีใครอยากรู้อะไรเลยหรอ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เมื่อเช้าที่ครูจะโฮมรูมก็ไม่ได้โฮมรูมนะคะ ครูจะโฮมรูมครูจะพูดในเรื่องของไอ้นี่อะไรอะ การเข้าห้องเรียนนะคะ ก็คือทุกๆเช้าเนี่ยครูจะพยายาม เข้าร่วมกับคุณครูในคาบเช้า เพราะว่าตอนเช้าครูส่วนใหญ่ครูไม่ค่อยมีสอน ครูจะไปอยู่กับคุณครูภาคเช้า แล้วไปเช็คว่านักเรียนคนไหนไม่เข้าเรียน แล้วจะโทรแจ้งผู้ปกครองทุกวันนะคะ ต่อไปนี้จะเป็นแบบนี้นะ ก็แจ้งให้นักเรียนรู้เลยนะคะ เพราะว่า จะได้ติดตามไม่อยากให้เด็กๆขาดเรียนเยอะนะคะ เรียนออนไลน์เรียนต้องรู้ก่อนว่าการโฟกัสให้ได้ก่อนว่าชีวิตเนี่ยอยู่ปวชเนี่ย หนูต้องการอะไร หนูต้องการเรียนถูกต้องไหม ฉะนั้นไม่ว่าจะเรียนออนไลน์หรือเรียนที่โรงเรียนนักเรียนต้องให้ความสำคัญหมดนะคะ การเรียนออนไลน์เนี่ยนักเรียนก็ต้องให้ความสำคัญเช่นเดียวกันเพราะครูเขาก็ตัดเกรดจากการเรียนออนไลน์นะคะ แล้วการเรียนออนไลน์เนี่ยมันเป็นการแสดงความรับผิดชอบในตัวเองที่สูงมากๆ การจะบังคับให้ตัวเองมานั่งเรียนตอนเช้าได้ โดยที่ไม่มีพ่อแม่ปลุก โดยที่ไม่มีครูเรียกให้มาเข้าแถวเนี่ยมันยาก แต่ถ้านักเรียนทำได้แสดงว่านักเรียนเนี่ยมีความรับผิดชอบในตัวเอง พ่อแม่ก็จะไว้ใจเรานะคะ เวลาไปเรียนต่อมหาลัยอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็จะไว้ใจว่าเราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ แต่ถ้านักเรียนคนไหนยังต้องให้ครูโทรตามทุกวันทุกวันคนนี้ไม่เข้าเรียนอีกแล้ว คนนี้ไม่เข้าเรียนอีกแล้ว แล้วถามว่าพ่อแม่เรียนจะไว้ใจนักเรียนไหม เอาง่ายๆครูโบจะไว้ใจนักเรียนไหม ก็ไม่นะคะ ฉะนั้นเราโตแล้วเราต้องคิดได้เอง ไม่ต้องให้ใครมาบอกนะคะ เพราะความรับผิดชอบมันเกิดจากตัวของเราเองนะคะ แล้วก็โฟกัสที่การเรียนเป็นสำคัญ ใครที่ชอบเล่นเกมนะคะ หนูก็ลองชั่งน้ำหนักดู ระหว่างผลดีกับผลเสีย ผลดีอ่ะแน่นอนมันอาจจะสร้างรายได้ให้คนบางคน มันอาจจะสร้างความสุขให้คนบางคน แต่ผลเสียมีไหม ผลเสียก็มี ฉะนั้นเราเอาคนละครึ่งทางดีไหม เราโฟกัสว่าเวลานี้คือเท่านี้พอ แล้วเวลานี้คือเท่านี้พอนะคะ แล้วก็โฟกัสที่การเรียน การเรียนวันนี้เอาเท่าไหนเท่าไหนถึงจะพอ